YouTube เฮียยุทธ The Search เทรดทอง มาอ่านแนวโน้มราคา Gold Spot ราคาทอง spot กันในวันนี้ ในเวลานี้เวลาเที่ยง ห้าสิบสาม นาทีครับ แนวโน้มเป็นอย่างไร ราคาทองคำราย day ตอนนี้ มีแรงขายมาเมื่อวันศุกร์ปิดแท่งเป็นแท่งแดง แต่วันนี้เหมือนมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดนะครับ ยังคงมีแรงซื้อแรงขายดันกันอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ราย day ว่าอย่างนั้นรายสี่ชั่วโมงบอกว่า ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ มีแรงซื้อเข้ามาในตลาดนะครับ ช้อนซื้อราคาตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญต่อเนื่องนะครับ แต่ยังไม่สามารถเอาชนะแรงขายขึ้นไปยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญได้ ดังนั้นแรงซื้อนี้จะสามารถรับแรงขายอยู่ไหม ก็ต้องมารอดูตอนตลาดยุโรปเปิดแล้วล่ะครับ เพราะว่าเอเชียตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ เราก็เลยต้องมาดูยุโรปเปิดจะเอาอย่างไรต่อไป รายหนึ่งชั่วโมงบอกว่าตอนนี้ครับแรงซื้อแรงขายสู้กันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ ทางไหนเพลี่ยงพล้ำทางนั้นก็จะไปต่อนะครับ ถ้าฝั่งขายเพลี่ยงพล้ำก็จะทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ ถ้าฝั่งซื้อเพลี่ยงพล้ำนั่นหมายถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะหลุดลงไป แต่ตั้งแต่เช้ามาครับเอเชียยังไม่พาไปไหนเลยครับ สวิงอยู่ในกรอบสี่เหรียญนี้เลยนะครับ ยังไม่สามารถเบรกขึ้นหรือเบรกลงได้ แต่ณตอนนี้รายชั่วโมงบอกว่าเริ่มเป็นแท่งเขียวขึ้นมาครับ แท่งเขียวนั้นว่าอย่างไรรายสามสิบนาทีบอกว่า ก็ยัง sideway อยู่ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญครับ Bollinger Band บอกชัดเจน เพียงแค่ว่าที่แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญมีแรงซื้อกลับตลอดเวลาครับ แต่แรงขายก็ยังไม่ยอมให้ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญไปได้ ดังนั้นตรงนี้นักลงทุนจึงต้องรอดูครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญจะยืนได้ไหม ยืนได้เจอกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อไปเลยนะครับ เรามาติดตามกันช่วงเย็นต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นครับกรอบการ sideway ตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ไปทะลุทางไหนไปทางนั้นต่อนะครับ ยืนได้ไม่ได้รอดูกันต่อไปครับ ขอให้นักลงทุนพิจารณาด้วยตัวเองครับ ในช่วงบ่ายโมงตอนนี้ครับ รอยุโรปเปิดตลาดก่อนครับ แล้วเราจะเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนขึ้นไหม ก็ต้องมารอดูกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ตัดสินใจลงทุนได้ถูกทาง รวยรวยรวยกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ